โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เสียงอะไรอ่ะพี่ยังแดกอะไรอ่ะ
ไม่ได้แดกใครอะแดก
เสียงพี่นะ
โอ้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 ตุกตุกตุก
โอ้โหขับรถอะไรเนี่ยมันถอย
ไม่มันไม่ได้เป็นที่ผม
วิ่งกางเกงเขียวเต็มเลย
ตรงไหนสร้อยหรืออะไร
จะได้เข้าถึงแบบพวก signature อะไรอย่างเงี้ย
กูกู้ไอ้สัตว์
signature เลยครับ
ทำเสียงไม่ได้หรอ
signature
เขาตีหรือเปล่า
เราเราจะรู้จักกันมากขึ้นไงมันจะคุยอะไรที่มันคุยได้ไง
พี่แจ๊ค
ใครเนี่ย
แจ๊คแจ๊ค
เป็นกันเอง
สวัสดีนะสวัสดีครับ
เฮ้ยมิเกลเหรอ
ใช่นะ
หวัดดีมิเกล
หน้าแก่
โอ้โห
เดี๋ยวเขาเป็นข้าวหังเหรอ
โทษครับโทษครับไม่เห็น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 
ยังใจเย็นเราเอง
ไม่เห็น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 โทษโทษโทษภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง
ใครเป็น inspiration ในกางเกงแก๊งเนี้ย
เฮ้ย
ใครเป็น costume แก๊งอ่ะ
พี่แจ๊คไง
หมดไฟ ไฟพวกกางเกงเนี่ย
ใช่วันนี้ต้องตีกับสารเลวหน่อย
คุณดำ
นายยังไม่เห็นพวกท่านท่านขุน
สวัสดีครับพี่กระหัง
ตัวอะไรกันก็ไม่รู้
ชื่อมาวี
ท่านขุนท่านขุนมาล้มหน้าพยาได้ท่านขุน
ชื่อมาวีนะ
มันมีคนบอกว่าหนูเหมือนคนนั้นคนนี้หนูก็เลยเปลี่ยนไงป้าร
วมตัวรวมคน
เมมด้วยเมมด้วยเมมด้วย
โอเค
แต่จำได้ว่าเคยขอเบอร์ไปแล้วหายไปไหนไม่รู้
เนี่ยนะเขากำลังจะมี story กันแหละเด็ก
ๆบินบินต้องเช็คดีนะไม่งั้นโดน
กด เอฟ เจ็ด นะบินจ่ายจ่าย
สามทุ่ม
เราอาไปอยู่กับมิเกลไหม
เด็กวะแจ็คพี่ผมเป็นภูมิใจพี่พี่ต้องภูมิใจในตัวพวกผมพี่จริง
สามทุ่มแล้วดิหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ใช่
ของ
ไม่พูดเหี้ยอะไรเลย
กูนวดใส่นวดเหมือนกันด้วยไม่เคยเห็นนวด
บางว่าไปไหน
ท่านคุณ
ท่านขุนไง
มาไม่ได้มา เป็นพี่กันไง
พี่โจอย่าลืมปิดวอลด้วยนะ
หรอ
ปิดปิดวอลตัว
ทุกคนเอายัน
ถอดเท้าหน่อยถอดเท้าหน่อย
ปื้มสุดหล่อทำมือ
ถอดเท้าก็หน่อยตรงนี้ถอดเท้าก็หน่อย
ทำทำยังไงครับปิดวอล
ดูใส่ชุดกันดิ
เอาเอารูปเอารูปยันปิดพี่เอารูปยันปิดก็ได้ใน
ตอนนี้ใครเนี่ยของหมาเนี่ย
โอเคปิดวอลแล้ว
พี่คิวเหรอ
อืม
มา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 ไหนอยู่ไหนกัน
อ๋อ
ตรงไหนวะ
วันนั้นน่ะเราเราถามว่าได้จีบเพื่อนเราเปล่าแล้วเพื่อนคิวก็บอกว่า ไม่ได้จีบแล้วมีเพื่อนใหม่แล้ว
อาวุธธรรมดามายืนฝั่ง
พูดนะคิวเป็นคนพูดเขามีใหม่แล้วเฟย์
ใส่ลายมากเลยอ่ะ
เขาบอกเราวันนั้นน่ะ
ใส่ลายอ่ะ
ไม่ได้ใส่ร้ายเรื่องจริงบอกมือเพื่อนใหม่แล้วเต็มสองลูก
สู้ๆนะครับคิว
เลย คือไม่เอาไม่ เอาเพื่อนเราสักบาท
เออผมฟังที่พี่แจ็ค
ได้ดิ
เร็วๆสองทุ่มยี่สิบแล้วเพื่อน
เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนมันเรื่อง
คุณคิวมึงเห็นไหมว่ากูทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาต่อยเพื่อนเราอ่ะยี่คิวไงต่อย
หยุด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 
สองทุ่มยี่สิบ
เงียบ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 
เกมหน้า
เอ
เกมหน้า
อาวุธพิษอาวุธพิษที่คนแบบว่าของเหลือๆครับ มาฝั่งนี้เลย จะได้รู้ว่าเล่นกันกี่คน
บอสบอสแต่ว่าผมไปเล่นไปเล่นลูปไฟมาเขาเปิดพิษประมาณสิบกว่าคนอ่ะ
นิดหน่อยหน่อยนะ
เต็มสล็อตอ่ะ
กูต่อยพัง
พี่ไหนว่าจะไปทำ
อะไรอ่ะแล้วมายืนตรงหน้าพี่ทำไมนี่คือทำอะไรกันอ่ะ
เขาต่อยละพัง
ไม่แยกไปอยู่ฝั่งกะลาดิมจะมายืนตรงนี้กันทำไม
ใครเปิดอ่ะ
มีอาวุธพิษยืนตรงกูใครไม่มีไปฝั่งโน้นหน้าแลน
อาวุธพิษไปฝั่งพาว
มาดิมิเกล
ใครมีอาวุธพี่ไปฝั่งพาวใครไม่มีอาวุธธรรมดามาฝั่ง
ไอ้บางมึงเล่นพิษเหรอ
อยากฝั่งทางเขา
เออน้องทางเขาเก๊กอะ
พี่ตามผมไม่ได้หรอ
อันนี้ นับแบบพวกอาวุธพิษในที่นี้ไม่นับปืนนะ
นะขออันนี้จ้ะ
ปืนพวกปืนเอาแค่พวกสนับพวกมีด dagger พิษอะไรอย่างเงี้ย
ใครคนนึงอ่ะ
เขาทำ
โอยะโอยะแกต่อยแกเชิงหมัดเป็นไหม
ทำไมเขาน่าจะกำลังมีเรื่องมั้งเฟยทำไมเขาใส่กางเกงแบบนั้นน่ะเขาเป็นมนุษย์ต่างดุษไง
ตึ๊บๆอย่างเงี้ย ไม่เอาสนับพิษไหม
มนุษย์ต่างดาว
แกแกไปตีได้ไหมเหลือ ticket แล้วโอเคเดี๋ยวให้โอยะฝั่งนี้โอยะ
อร่อยแม่เราอยากมี feel
อันนี้อันนี้คือสนับพิษกันหมดเหรอ
กันดีว่า
ถ้าผมสนับพิษ
แต่อันนี้ไม่น่าไหวเหมือนกิ้งก่า
ประเด็นคือเว็บมันมันมันยังไม่เข้าเลย
เอายะเดี๋ยวไว้ใจได้ปะเนี่ยเดี๋ยวลองไปยงยงมายงหน่อยสิมายงหน่อยยงแบบ
ตียังไงอ่ะ
ต่อเนื่องอะยงแบบยงเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้
จริงๆไม่ต้องไม่ต้องสวนก็ได้เอาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็จบสนับก็ได้
พี่เจฟเขายังอยู่หรือเปล่า
คิวมาดิ
พี่เจฟอยู่นะมั้ง
กูไม่ใช่
ต่อยต่อเนื่องอ่ะสามทีอ่ะ
แต่ว่าถ้าโดนสวนมีดแล้วจบ
ว่างปะ
ได้บอสอย่างเงี้ยโดนสวน
ก่อนหน้านี้มาแล้วนี่ก่อนนั้นเนี่ย
มาแล้วแต่ไม่เข้าวอ
โอ้ไปดูดิไปดูเป้าดิ
เชียร์ใคร
เดี๋ยวไปดูเป้าเขาทำไม
แต่ว่าเรา
เอายะเรามาโยงหน่อยถอดถอดถอดเอายะมา
เอาเถอะ
แล้วพ่อหนูก็อยู่สองฝั่ง
มันเป็นแหลมอ่ะ
พ่อคนไหนเออดีดี
ก็ได้คลิกสองทีอ่ะ
พ่อคนหนึ่งก็อยู่ในเด็กพ่ออีกคนหนึ่งก็อยู่ในเด็กแล้วสรุปจะเชียร์พ่อไหนเหรอ
มันไม่ได้บล็อกเนี่ย
เออแต่ถ้าตายหาทั้งคู่
บล็อก บล็อกบล็อกบล็อก
ไม่ มัน
บล็อกฟูด
มันบล็อกแต่ว่ามันบล็อกมัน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 
แต่ถ้าพ่อทั้งคู่บอกให้เลือกมาคนหนึ่ง
ประมาณ
พ่อคนไหนครับก็พอจะรู้
ทำไมรองเท้าไม่เหมือนเพื่อนอะ
อีกก็รู้อยู่แล้วว่าเราเลือกพ่อคนหนึ่งไม่ได้ ใช่
ต่อยไม่ได้ไงอินเลียวบ็อก
พ่อก็คือพ่อ
เฟมีหนุ่มหรือยังมาที่นี่
ถูก
ไม่มีหรอกแก๊ง
ต่อยคนละสองหมัดเปลี่ยนตัวต่อย
ต้องมี
มันมันกี่ครั้งตายอ่ะสนาม
ไอเดียยังไม่
ฮัลโหล เอถามหน่อยเอ
เดี๋ยว
โบส
เดี๋ยวช่วย
ใครห่อต้องขั้นต่ำต้องยี่สิบห่อต่อคนนะใครไม่ต่ำก็ไม่เกินยี่สิบบ้าง
กิ้งก่าทั้งแกง
พี่โอเอดีเบิร์
พ่อหนูมาแล้ว
สิบเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เอาแม่วันนี้มีกันเกินสิบถูกไหม
พ่อ
น่าจะเกิน
แล้วกับพี่คิวอ่ะ
คนนี้เสียงของคุณอ่ะ
พี่คิวก็เป็นพี่น้องกัน
หวังปีแป๊บนึงนะ
พี่บางวาย
หนึ่งสี่หกสามพี่เอ
โอเคโอเคพี่น้องนะเป็นพี่น้องก็
อะไร เอดีอะไร
รู้แล้วบอกให้พี่หวัง
ไม่เหลือแล้ว
หวังมาแลนมาแลนที่มาแลน
อ๋อชื่อเหมือนกันให้หนูดูพี่เจี๊ยบก็เป็นพี่น้องเหมือนกันพี่โมจี
พี่หวังได้ยินไหมเข้าบอลหน่อยพี่
ออกจะน่ารัก
หน้าแกอ่ะ
เดี๋ยวพอไปรวมแป๊บเดี๋ยวมา
เนี่ยพี่ถามหน่อยตอนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพักนะอย่าอย่าเพิ่งพูดแทรกนะ เปิดทุกคนเปิดดูกระเป๋าตัวเองช่วยเช็คหน่อยว่า stun ห้า Energy ดิ้งสิบ
นู่น พี่ยังอยู่นู่น
เกาะอ่ะคือตัน max max ทุกอันหรือเปล่าตอนเนี้ย
ไม่รู้ไม่น่า
เช็คหน่อยเช็คหน่อยใครใครไม่ตันเปิดเลยครับ ถ้าทะลุก็กิฟให้เพื่อนกัน เอารอบเอาไฟรอบแรกเอาเอาให้ตันเลยกดเลยกดเลย
ใครเกินคลิปให้ผมได้นะครับ
แล้วหลังจากเนี้ยหยุดหยุดใช้ของเปลืองนะหยุดหยุดใช้หยุดเล่นกันนะหยุดตีหยุดเล่นกันนะ เต็มนะ เต็มนะ ฝากหน่อยฝากเอาให้เต็มนะ
ใครเลิศใครเกินมายากาตานะขอขอหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้าอำนาจหนึ่งสองห้า
อ่ะใครของเกินก็แบ่งแบ่งเพื่อนครับ เปิดใครเปิดแล้วของเกินอ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปบัตรบัตรประกันบัตรประกัน บัตรประกันกันให้ถี่ถ้วนครับ
เสื้อดำเหรอเออว่ะเสื้อดำ
หนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้าหนึ่ง
ไม่กระตุกกระตุกเปรมกระตุก
เรื่องรับผิดชอบตัวเองกันนะ ไม่มีใครมานั่งดูแล
หนึ่งสองห้า
ใช่
เรื่องของตัวเราเองนะครับนอกจากตัวเรานะ
หลายอันเหรอ
อ่ะ
สามนะครับ
ละละอย่างต่อไปนะครับ อย่างต่อไปบินช่วยเช็คบินกันหน่อย
บิน
เคลียร์บินกัน
สี่อันครับ
วินตันครับผม
ไม่เอาไม่เอาไม่
วันนี้เราจะเอากบไปกินพวกมันเว้ย สู้นะเว้ย
ถูกถูก
เอากบ
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องล่างกบเต็มตัวนี่แค่กบครึ่งล่างกัน
เออต้มอึ่งเอานั่นไงพี่บางวาง
เต็มตัวแล้วฮะตอนนี้
มันมีสี่บินไม่ใช่เหรอสมมติโจรบินหนึ่งโจรนะ
ยาวกรอบ
พี่เจ๊
มาทำรายการ
เฮ้ยพี่เจ๊ไม่เจอนานทำไมไม่โดนนุ้งกมหมวนมั่ง
ลืม
โดนจับแต่งตัวครับ
แต่เจอมันปล้นได้เปล่าวะ
หน่อย
อะไรเจอมันปล้นได้ปะ
ไม่มีตังค์เลย
ฮัลโหลตอบตอบไปครับบัตรอันเจลหน่อยครับทุกคนไปใครยังไม่มี
ได้ไหม
ไปกดซื้อบัตรอันเจลด่วน
อุ้ยโทษมิเกล
พี่เจ๊มันค้างทำไมมันถึงค้างอ่ะเฟยต้องดู
ออกได้ไหม
โอเคหา
เฟยดีอะไรอ่ะ
พี่เจ๊มีมีรถให้พวกหนูยืมนะไอ้นี่
รถเหรอ
หกหกรถสี่หรือว่าลีมูซีนก็ได้
โอ้โหไม่มีอ่ะรถสี่อ่ะ
ลีมูซีนอยากได้นีออน
นีออนมัน
หนึ่งสามหกหก
ไม่น่าจะมีอ่ะคือตอน
ที่แต่งตัวเป็นกบตีแล้วไงเฟย
ใช่จะตีแล้วมันเลยไม่มีให้อ่ะ
ๆอีกรอบก่อนจะอีกสามสิบนาทีเริ่ม
ก็ว่า
กินก่อนไหมไอเดียนะพิมพ์มาให้หน่อย
แล้วไหนของหนูล่ะ
พิมพ์ให้หน่อยเดี๋ยวมาแป๊บนึงฮะของเกียวบังให้แล้วไง
บังไม่ให้เลย
บังให้แล้วบังบอกให้แล้วเนี่ย
เออสลับสลับสรุปเรามีเรามีกี่คนนะมามายืนมายืนตรงนี้หน่อยได้ไหมตรงพาวอ่ะแป๊บหนึ่ง
ไอ้นะมิเกลหนูว่าไง
ใช่ใช่เอาย้ายเดี๋ยวไปตีกัน
หนูไปซื้อรถมาใหม่น่ะ
โอเคขอตึงๆเลยนะสนับอ่ะ
ดีมีตังค์
โดโดโดพาวยะไปตีสนับเดี๋ยวดิโด
เออได้ได้มาเท่าไหร่ครับซื้อมาเท่าไหร่
สามแสน
คนเดียวเหรอ
ยังไม่แต่งเลยไม่มีตังค์แต่งแล้วอ่ะ
โหไม่มีตังค์แต่งแล้วไว้มาเอาหลัง story นะไว้มาเอาหลัง story นะ
นี่ไงอยากได้เลย
ตังค์หมด
นั้นนั้นหลังจบมาแต่งให้เดวด้วยนะ
อ้าวหลังจบ
นี่แหละสว่างจ้าของแท้
อ่ะเอาที่แกอยากเล่นนะถ้าแกอยากเล่นปืนหรือเล่นอะไรก็เล่นนะ
ฮัลโหลขอที่หลอดเลย
บังไปเนี่ย
ครับครับเจฟ
ไม่ต้องดุ้มนะ
วันเนี้ยเรายังไม่ต้องเปิดสนับกันทั้งหมดนะเว้ยเราเอาแบบคนที่ของเรือที่ที่ให้ยืนตรงพาวเมื่อกี้ไม่กี่คนอะแค่นั้นพอเดี๋ยวดูเชิงก่อนวันหนึ่งถ้าวันเนี้ยไฟเราไหวหรือเราเล่นไม่ได้อะไรกันมากอะเราก็เราก็ชิลเลยเว้ยเราหลังจากนี้เราเรื่อยเรื่อยๆโอเคไหม
เพราะถ้าเปิดเปิดตอนตีสองได้นะเพราะมันจะได้สองวันควบประมาณประมาณเกือบตีสอง
โอ้ย
ให้สี่ทุ่ม
เอาง่ายๆนะมึงกักกันไว้ไม่ต้องเปิดเก็บของกันไว้บ้างไว้เล่นกับที่ไม่
เพราะว่าถ้าเปิดเป็นเวลามันจะได้สองวันเลยนะว่าดึกๆหน่อยอ่ะ
แต่ถ้าใครของเหลือๆก็แล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่พวกเราไม่บังคับกัน
หลังจบดีเดี๋ยวก็รอ
พี่ทิวทำเดวทำไมฮะ
เล่น
ชุบเพื่อนเดวเลย
เออสรุปสนามพี่เรามีกี่คนวะบอสพี่แกพี่ไม่ได้นับอ่ะ
เมื่อกี้
ห้าคน
มันคืออะไรอ่ะทำไมมัน
โอเค
ทำไมมันสลบเลยอ่ะ
มิเกล
ในเว็บผมเขายังไม่เติมผมเลยสามหมื่น
เจี๊ยบอะเน็ตเจี๊ยบอะ
พ่อเล่นแต่
ผมพาเจี๊ยบ
มึงเล่นอะไรมึงไม่ได้เล่นพิษเหรอ
ผมพาเจี๊ยบมาขอตังค์อ่ะ
บางไม่มีเงินเล่นรีเลยบาง
ไม่มีเงินเล่นลี่เลยครับ
ครับ
ไม่มีเงินเล่นเลย
พี่จะมาขอพวกหนูแบบนี้ไม่ได้พวก
สักประมาณห้าสิบห้าสิบเราจะไล่แล้วนะเว้ยเราจะไล่ล่าแล้วนะ
หนูเพิ่งเล่าเหมือน
คือเราจะไม่ยื้อนะเพราะเพราะว่าของเราไม่ได้
ผ่อนพวกพี่ก็ได้
แล้วมาเดินเล่นหรอ
ไม่มีรถก็ไม่มีใช้เนี่ย
ประชาชน
เดินเดินกันมาประชาชน
ใช่หรอเดินมาหรอ
เล็กๆนะคะ
ใช่หรอเห็นหน้ามากับยังไม่ใช่หรอ
ใช่พี่คนนี้มาส่งพี่เขา
มีอะไร
ใคร
พี่เขาบอกว่าจะขับรถให้หย่อยเขาเป็นคนขับรถให้หนู
ใช่เหรอเขาเป็นคนขับรถเหรอ
หลังหลัง story เอาให้โอเคไหมมีไหมมีปากขามยัง
ขอต้าน
ถ้ามึงเจอสนับมันตายเอาขอเลยมึง
เก็บไปเลย story น่ะจ่ายบินเป็นแสนเลย
หลัง story เอามาให้โอเคไหม
ครับผม
โอเคครับ
รีบจม
ได้เวลา
โอ้
โอเค
ร้อยห้าสิบใบอ่ะ
โอ้โห
ประมาณอาทิตย์กว่า
อาทิตย์เป็นอาทิตย์อ่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
นานละนานเลยแหละ
เป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่ร้อยห้าสิบใบ
สนับเขาจะมีทั้งแก๊งหรือ
ใบมัน
หรือสิบขึ้นตามที่พวกเองบอก
แก
เราเล่นเท่าที่เรามีก่อนยังไม่ต้องยังไม่ต้องเปิด
แก๊งสีดำเหมือนกันอ่ะ
แก๊ง
สารเลวอ่ะสารเลวอ่ะ
สารเลว
ใช่สารเลว
อุ้ยอุ้ยโอ้เออเออเจ็บ
แล้วแล้วแล้วตั๋วมันจะกินให้น้อง
หนูรู้จักอยู่เปล่าคนชื่อนามเบลอะไรทักอย่างรู้จักไหม
ได้ยินได้ยิน
ใช่แก๊งเขาแหละใช่ใช่ใช่แก๊งเขา
อ๋อโอเค
ใช่อันนี้เป็นคนขับรถเหรอเดี๋ยวนี้
ทิ้งทำไมอ่ะเมื่อวาน
ใช่แล้วเขาก็เป็นหัวแก๊งด้วย
ทิ้งทำไมอ่ะเมื่อวาน
ทิ้งตรงไหนก็
ในปั๊มเว้ยมันไม่เหมือน
ไม่ถูกกันเหรอ
เสียง
ใช่ไม่ถูก
อะไรก็ส่ง
ไม่ไม่ไม่ถูกแค่บางคนนะ
เชื่อก็คนนั้นเขาบอกว่าเป็นแฟน
พี่เจเคยถูกกับใครมั่งก่อน
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนหนู
ทำไมมิเกลพูดงั้นนะ
เรื่องบัฟว่า safe safe คำพูดกันหน่อยเด้อ
เออพี่เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบคำพูดหน่อยนะ
สุดกันก็รับสภาพ
ไม่เคยโดนไม่เคยโดนใบเลย
เที่ยวไปมา
ว่าข้าวหมูกินลำไหม
ใช่หรอ
ยังมาเสาะแสวงหา
เจี๊ยบคำพูดหน่อยนะกับพวกหนู
ไปหาเธอที่เกาะแสมสารน่ะ
พี่ไม่เคยบัฟใครเลย
พี่อยากไป
ว่าไอ้กล่องนี้มันสามารถปล้นได้วะว่าเลขอะไรอ่ะ
ได้ครับ
เลขสี่เก้าเก้าเพื่อน
ไม่เคยบัฟผู้หญิง
ได้ฮะ
ปล้นได้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่ได้เพื่อน
เลขขอขึ้นได้
ไม่ได้
ไอ้มิเกลเคยบัฟไหมมิเกล
บิดได้ไหม
ไม่เคยบัฟใคร
อะไรเรื่องอะไรเพื่อนเรียกอะไร
เลขสิบเลขสิบเอ็ดแต่มันต้องเปิดใช่ป่ะถึงจะปล้นได้อ่ะ
ได้ต้องเปิดต้องเปิดเพื่อน
ใช่หรอ
น่ารักน่ารักไงตั้งเจ็ดร้อยกว่าเลยนะเนี่ย
บางมิเกลบอกมิเกลไม่เคย
ดังดึงไปดังดึงไป
ผมบอกแล้ว
ไหนลองลองด่าบางให้ฟังหน่อย
ที่เหมาะสม
ไหนลองบอก
โอ้โห
ไม่ไม่ยังอันนี้ยังไม่นับ
โอ้โห
เยี่ยบังวา
เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้ว่าไงนะหนูว่าไงนะ
หนูทำตามที่พี่เซฟ
อ๋อก็คือทำตามที่เจี๊ยบสั่งไม่ได้แบบไม่ได้แบบมีความในใจอะไรใช่ไหมครับ
ไม่หนูไม่อยากจะ
อย่าเลิกลากอย่ากระพริบตาอย่าเลิกลาก
มันเป็นคำสั่ง
ไหนเฟซลองด่าบางบา
ไม่ไม่ไม่เฟยด่าเจฟสิเฟยเฟยด่าบังทำไมล่ะในเฟยลองบัฟเจฟดิบอกไอ้เหี้ยเจฟไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจฟ
ไม่ เฮ้ยบังไม่ใช่แล้วบัง
ไม่ไม่บอก
ขอบหนูจะไปบาพี่เจี๊ยบทำไม
อ้าวทำไมเป็นงั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยบางวาสวมเขาเพื่อนหนู อยากแม่ครับหนู มัน มันคือการแสดง
ไม่จริงครับ
มันแบบ ลองบัฟเฉย
ทำไมรู้สึกเหมือนความในใจ
ๆบัฟจากความจริงมาเนี่ย
ไม่ใช่ความในใจใช่ไหมคือแบบว่าซ้อมได้ไหม
ซ้อมเป็นบัฟไง
อืมลองแบบบัฟบัฟเจฟบ้างได้ไหมครับเปลี่ยนเป็นบัฟเจฟเลย
คืออะไร
ไม่เอา
คืออะไร
แล้วแล้วตอนที่เฟย์ไม่อยู่ล่ะ
ทำอะไรให้หนูเลย
ตอนตอนที่เฟย์ไม่อยู่ล่ะ
ฮะ
ทำไม
เฟยไม่อยู่
ทำไมหรอ
ไม่รู้ตัวเองว่าอาวุธ damage หรืออะไร
ทำไมอ่ะพี่
ทำไมบัง
เดี๋ยวพี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปไปรวมไฟกับเพื่อนแล้ว
เล่นไว้ใจเพื่อนหน่อยนะเว้ยตายตายด้วยกันเว้ย
แม่ทำแม่ทำอะไร
ถ้าดูสถานการณ์แล้วเดี๋ยวบอกอีกทีว่าจะ
บางวันจะเอาคืนไง
พี่รับหลังหนูเหรอ
ไม่เคยรับหลังครับไม่เคยไม่เคย
พี่รับหลังเพื่อนหนูทำไม
ไม่เคย
กดอะไรไปกดไปแค่พันเดียวอ่ะ
เป็นรับหลัง พี่เจฟ
รถหนูรถหนูลงรถหนูรถหนู รถ
ต่อยเดวทำไม
ขอโทษไอเกลพาพี่ไปเปลี่ยน
รถหนู
เปลี่ยนชุดหน่อย
ใส่ชุดอะไร เอ้าทำเพื่อ
ลอยเบสบอลมากดซื้อมาสักห้ากล่องก็ได้ไอ้สิบกล่องก็ได้ ยี่สิบกล่อง
ไม่เคยรับหลังครับ
กล่องกล่องละเก้าสิบเก้า
เดี๋ยวจบ story ถ้าวันไหนเข้ามาเดี๋ยวเจอดาวให้เอาไหมไม้ไม้ประมูลนะ
เห็นได้เหรอ
ใช่มันเป็นไม้สามสิบวัน
แล้วไม่ใส่ชุดแบบนี้เหรอ
เอาปากสามเหรอแต่ที่นี่มีดมีดหม่งนะ
เอ๊ะเอาเพื่อนเร็วอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวเอง